ถึงจะมีอากาศร้อนขนาดไหนนะครับ ก็วันสงกรานต์ก็ ทำได้เรียกว่า ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับก็จัดกันทุกที่นะครับที่ ในตำบล บ้านหนองบัวใต้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากที่วัดหนองปือนะครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง ลูกหลาน ขอร่วมสุขด้วยครับ
ยายจวบ ครับรวย
ก็ไม่เป็นไรครับเย็นสบายดีนะครับ
ดีครับ
วันนี้ สนุกสนานวันละวันนะครับ ขอขอบคุณ พี่น้องทุกคนทุกท่าน
ครับ
ทุกคนนะครับ
ยายไม้ โอ้ป้าเจือ โอ้ดีครับ
วันนี้ ขอความสุขนะครับจงมีแด่พี่น้อง ชาวหมู่ที่ 1หมู่ที่ 7ทุกคนทุกท่าน ลูกหลานนะครับที่มาร่วม สงกรานต์ในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณ
โอ้
ทุกท่านนะครับ
ป้าทวน
ที่มา ร่วมกัน
ครับผม
นะครับ ก็ ทวนว่างลากบ้างนะครับ ก็ไม่หนาวอะไรนะอากาศร้อนนะครับ เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ก็น้ำ สะอาดบริสุทธิ์นะครับ เราที่เรามาขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่
นะครับก็